สวัสดีครับ ผมหริ Motobigbike Thailand นะครับ วันนี้เราจะมาสอนจับ lap time บนสนามนะครับ ว่า r1m มันมีโหมดที่จับรอบสนามว่าเราทำเวลาได้เท่าไหร่ครับ หลายๆคนน่าจะแบบใช้ยังไม่ค่อยเป็นนะครับ คือเริ่มต้นนะครับ ผมขออนุญาตกลับเข้ามาในโหมดหน้าจอแป๊บนึงนะครับ เวลาเรากดปุ่มโหมดเมนูค้างนะครับ เอาเริ่มจากแรกนะ กดเมนูค้างครับ หน้าจอจะเปลี่ยนมาตรงนี้ เราเลือก Display Mode นะครับ เป็น Track Mode ก่อนนะครับ ก็คือสนามนะครับ แล้วก็เรามา Reset Lap Time ของเดิมก่อนนะครับ กดเลื่อนมาเมนูแล้ว Reset ทิ้งนะครับ เสร็จปุ๊บ กดค้างกลับไปที่หน้าจอหลัก อ่ะ เราจะเห็นว่ามันขึ้นรอบ lap time lap ศูนย์หนึ่งนะครับ ตรงนี้ lap ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ความเร็วอยู่ตรงนี้นะครับ fastest lap เวลาเรา scroll โหมดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็จะมีว่าอัตราการกินน้ำมันแต่ละรอบเป็นเท่าไหร่นะครับ ระยะทางประมาณนี้อุณหภูมิ วิธีจะเริ่มจับ lap นะครับ กดตรงนี้ทีหนึ่งปึ๊กอย่างนี้ มันจะกระพริบครับ แล้วเราก็ scroll scroll เลื่อนเลื่อนขึ้นตรงนี้ครับ มันก็จะขึ้นกระพริบข้างบนแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ค้าง อ่า มันจะพริบข้างในเห็นไหมครับเนี่ยอ่ะข้างในจะกระพริบเนี่ยเริ่มจับ lap แล้วแล้วเวลาเราวิ่งแต่ละรอบ เราขับไปปุ๊บพอถึงรอบเส้นชัยปุ๊บให้เรากดตรงนี้ครับปุ่ม lap กดตรงนี้ลงทีหนึ่งปึ๊กลงอย่างนี้มันก็จะจับตัดรอบให้แล้วก็เริ่มนับใหม่นะครับนี่ครับ เราต้องทำให้มันขึ้นกระพริบตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองนะครับ ผมเข้าเกียร์หนึ่งตอนนี้ผมเริ่มจับแล้วนะครับ ไปแล้วครับ สมมติผมมาถึงตรงนี้นะครับ ผมจะเริ่มจากรถไฟฟ้าหลักหกตรงนี้นะครับ ว่าถ้าถึงรถไฟฟ้าเริ่มจับรอบ ผมก็จะต้องติ๊บแลบตรงนี้ทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ความเร็วมันก็จะมีบอกตรงนี้ครับ ความเร็ว นี่ก็จะเป็นเอเวอเรสต์นะครับ สมมติว่าเส้นชัยอยู่ตรงรถไฟฟ้าหลักหกตรงนี้ครับ มาถึงปุ๊บเราก็จะกดจับขออนุญาตเต็มตัวกดแลบนะครับ ว่ามันจะเริ่มจับเวลายังไง ดูนะครับ อ่าถึงใต้สะพานนี้แล้วกันครับหนึ่งสองสามปึ๊บแน่มันวิ่งแล้วเห็นไหมตอนนี้มันก็จะวิ่งแล้วครับ โอ้ยสามวิสี่วิห้าวิครับแลบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรอบที่หนึ่งสมมตินี้เรากำลังสมมติว่าเป็น อ่านี้จักรยานกำลังไปกันอ่าตอนนี้สิบห้าวิแล้วครับเนี่ยครับ เราขับบนถนนก็ประมาณนี้ อ่า สมมุติว่าเราตรงนี้ถึงขอบสนามนะครับพอดีผมไม่ได้เทสสนามจริงนะครับ ก็แต่ก็มันใช้วิธีเดียวกันครับ ไม่จำเป็นกระจกเห็นชัดมากครับ r1m อ่าเรามาถึงขอบสนามเข่าเช็ดพื้นนะครับ เข่าเช็ดพื้นไม่ได้ครับถนน อันนี้ก็เอาละหนึ่งนาทีละมาแล้วครับ ความเร็วจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้รอบหนึ่งนาทีสิบเก้าวิแลบรอบแรกนะครับ เราจะได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ได้เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมไปถึงใต้รถไฟฟ้า จะกดอีกทีหนึ่งนะครับ สมมติว่าข้างหน้าเป็นรอบเส้นชัยนะครับเราก็จะมาจับ lap คือมันต้องคอยกดเองนะครับ lap ด้านซ้ายนะอ่ะเดี๋ยวเราจะแซงกลุ่มจักรยานแล้วจะจับ lap แล้วมันจะตัดเป็นอีกรอบนะดูนะครับปึ๊บ เป็นไง อ่ามัน lap สองแล้วเห็นไหมครับ มันต่อมา lap สองแล้วครับเริ่มนับใหม่นะครับ เราก็จะขับไปเรื่อยๆครับ สมมติแล้วขับวนครบรอบอีกสมมตินะครับตอนนี้ผมวิ่งใต้สะพานเมื่อกี้ครบรอบผมกดตรงปุ่ม lap มันก็จะตัดเป็นอีกรอบพันนี้ครับกดปุ๊บ ก็ขับไปเลยครับเดี๋ยวมันจะค้างไว้ให้เราเห็นนะครับแป๊บหนึ่งเห็นไหมมันค้างแต่มันจับเช็คต่อมันจับเวลาต่อนะครับทุกคนคงจะอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมมันค้างก็ไม่ใช่ค้างนะครับมันค้างให้เราดูครับว่าเรานักแข่งทำเวลาได้กี่เท่าไหร่ให้ดูประมาณ สามสี่ วิแล้วมันก็จะตัดนับต่อไปเองของมันแต่มันจะโชว์ตอนที่นับเริ่มนับเสร็จแล้วนะครับยี่สิบสองปุ๊บกดค้างเฮ้ยเราขับได้ยี่สิบสองวิเดี๋ยวมันจะไปต่อ เนี่ยมันนับไปแล้วหกเจ็ดอ่ะห้าแล้วเห็นไหมประมาณห้าวิมันก็จะขึ้นมาโชว์ต่อนะครับ เนี่ยข้อดีของมันคือมันฉลาดครับไม่ใช่ว่าเรากดตัดรอบปุ๊บ มันตัดทิ้งทันทีนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ได้รู้ครับว่าแต่ละรอบเราใช้เวลาเท่าไหร่มันจะค้างขึ้นให้ห้าวินะครับ อ่ะสมมติผมกดตัดปุ๊บสี่สิบห้าวิอ่ะ มาดูครับว่า fastest lap นะครับมันจะบอกเรา ขออนุญาตจอดตรงนี้ก่อน ชิดนิดนึง อ่าตอนนี้โอ้มันจับต่อนะครับ พอเรามาถึงปุ๊บ เวลาเราหยุดกดอัดนะครับน่าจะกดตรงนี้ปุ๊บ มาไม่ได้ครับกดค้างครับลองดูก่อน อ่ะกลับมาละคือต้องกดกดตัวนี้ค้างนะให้มันเข้าไปโหมด setting มันจะหยุดครับแล้วก็ ทีนี้เราจะเห็นว่า lap ห้าใช่ไหมครับทีนี้ อันนี้เวลาเราจะเลื่อนดูนี่ผมว่ามันน่าจะเลื่อนดูไม่ได้นะครับเนี่ยครับเราอาจจะต้องกดปุ่มนี้ค้างครับผมกดเมนูค้างนะครับนะแล้วเข้าไปที่ lap time นะครับ ตรงนี้อย่า reset นะครับไป display ครับเห็นไหมครับมันจะขึ้นมาเลยเนี่ย lap หนึ่งเท่าไหร่ lap สองเท่าไหร่ lap สาม fastest lap นะครับอันนี้ยี่สิบสองวิก็คือเมื่อกี้ที่ผมตัดไปก่อน เป็นรอบที่สองนะครับที่ผมขับย้อนกลับมาแล้วผมกดรีบกดไปมันก็จะเป็นยี่สิบสองวินาที lap หนึ่ง หนึ่งนาทีสี่สิบห้าคือรอบแรกที่เราขับไปไกลๆครับ lap สาม lap สี่ครับมันจับไปเรื่อยๆครับ lap ห้า lap หกดูดิ คือจับได้เท่ายิ่งกว่า MotoGP ครับเพราะว่ามันจับได้สี่สิบรอบนะครับ มันก็จะบอก fastest lap average วิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่อันนี้เป็นขับในสนามใช้ได้นะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้จับเวลาได้เป็นอันจบสิ้นนะครับนี่ก็เป็นการจับ lap time นะครับ ทีนี้เวลาเราจะปรับเปลี่ยนเป็นโหมดถนนเหมือนเดิมครับก็กดค้างครับ ปึ๊บแล้วมา Display Mode เป็น Street Mode นะครับตัวนี้ อ่า หรือเมื่อกี้ lap time เราสามารถ reset มันก็จะ reset ทุก lap ทุกรอบนะครับทีนี้เรากลับมาโหมดถนนละกดค้างปุ๊บอ่ะมันก็จะเป็นโหมดปกติเป็นไงครับ ก็ขออนุญาตจบการ สอนจับ lap time เท่านี้นะครับหลายคนคงจะสงสัยแม่งจับยังไงวะผมก็งงตอนผมไปสนาม ทำไม่เป็นครับอันนี้ครับมาดูคลิปนี้ได้ครับถ้าชอบก็ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ